โค้ชเซอร์เบียชาบูวอลเลย์บอลสาวไทยโคตรอัศจรรย์ด้านไต้หวันบอกจับทางมาโน่ทีมชาติไทยง่ายมากเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับในคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มในหลากหลายเรื่องราวแต่ช่วงแรกฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยผมขอขยับไปพูดถึงเรื่องราวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยคือ2เกมที่เจอกับอเมริกาและก็เยอรมันเนี่ย ผมไม่ได้ดูแต่ผมเนี่ยตื่นมาดูนัดที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเจอกับเซอร์เบียซึ่งต้องบอกว่าเป็นเช้าที่สนุกมากดูแล้วโคตรลุ้นเลยครับคุณผู้ชมจริงๆสาวไทยเราเนี่ยออกนำไปก่อนถึง2-0 เซตด้วยกันนะเป็น2เซตแรกที่โอ้โหสาวไทยมาดีมาก แต่หลังจากนั้นก็เริ่มแผ่วแล้วก็เจอเซอร์เบียไล่มา2-2แล้วก็เซตสุดท้ายเนี่ยมันน่าเสียดายตรงที่เราอ่ะได้ match point แล้วก็มีคะแนนที่เหนือกว่าเซอร์เบียค่อนข้างเยอะแต่อย่างที่บอกว่าโอ้โหเรื่องการปิดเกมเนี่ยยังเป็นปัญหาสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยจริงๆนะครับแล้วก็เจอเซอร์เบียแก้เกมมาดีแล้วก็เอาชนะไป 16-14 ในเซตสุดท้ายก็จบเกมเป็นเซอร์เบียชนะไทยไป 3-2 เซตนะครับคือเกมนี้น่าเสียดายนะพรพันธ์เจ็บ แล้วก็มีอีกคน2คนไม่สมบูรณ์ผมไม่งั้นผมมองว่าเราอาจจะเก็บชัยชนะได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรสู้ได้อย่างสนุกแล้วหลังจบเกมเนี่ยจิโอวานนี่ กุยเดตินะครับเฮดโค้ชวอลเลย์บอลหญิงเซอร์เบียเนี่ยออกมาชื่นชมวอลเลย์บอลสาวไทยเลยนะเขาบอกว่าเป็นค่ำคืนที่สุดยอดมากการต้องเจอกับทีมไทยเป็นอะไรที่ยากพวกเขามักทำในสิ่งที่ซับซ้อนที่สุดพวกเขาเล่นกันได้ดีมากพวกเขาเล่นวอลเลย์บอลได้อย่างยอดเยี่ยมทีมไทยเล่นด้วยคุณภาพที่สูงและเป็นทีมที่น่าอัศจรรย์นี่โค้ชเซอร์เบียพูดเองเลยแล้วเขาบอกว่าขอให้ตัวเซตของวอลเลย์บอลหญิงไทยหายเจ็บโดยไวแต่เขาบอกจริงๆนะเขาชอบทีมชายไทยมากจริงๆนี่อันนี้เป็นวอลเลย์บอลของเซอร์เบียบอกก็เล่นดีแต่เสียดายเราปิดเซตไม่ได้คือถ้าพรพันธ์ไม่เจ็บเนี่ยผมมองว่า เฮ้ยน่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้นะแต่อย่างที่บอกว่าสุดท้ายก็เป็นประสบการณ์ของน้องๆนักวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยกันนะครับขณะที่ทางฝั่งของโค้ชด่วนดนัยนะครับได้เปิดเผยหลังเกมเขาบอกว่าเซต1เซต2เนี่ยวอลเลย์บอลสาวไทยทำได้ดีเป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดกว่าวันอื่นๆแต่น่าเสียดายที่ อาพรพันธ์ได้รับอาการบาดเจ็บทำให้ต้องเปลี่ยนออกไปจริงๆสิริมามนกิจก็ทำได้ดีแต่อย่างที่บอกว่าวอลเลย์บอลสาวไทยไปพลาดในช่วงปลายเซต5โดยเฉพาะในเรื่องของการเข้าทำก็นักกีฬาสู้เต็มที่และพยายามต้องปรับส่วนอาการบาดเจ็บของพรพันธ์โดยภาพรวมก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ต้องให้หมอเช็คอีกทีนะครับและโค้ชด่วนก็บอกหลังจบเกมโค้ชเซอร์เบียเนี่ยเขาเดินมาชมเขาว่าทำการบ้านได้ดีมาก ก็ต้องชื่นชมเด็กๆที่เข้าใจและก็พยายามเล่นตามกลยุทธ์และวิธี อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างแต่ทำได้ดีในวันนี้นะครับส่วนชัชชุออนเนี่ยโหวันนี้ก็ตบแหลกเหมือนกันนะหัวเสานะครับตบได้คะแนนเยอะมาก ชัชชุออนบอกว่าวันนี้ก็ถือว่าทำได้กันเต็มที่ทุกคนแล้วไม่ว่าผลจะออกเป็นยังไงตามเขามีความสุขมากที่เห็นทุกคนช่วยกันเล่นในเกมนี้แฟนๆไม่ต้องเสียใจไปถือว่าเราได้ซ้อมใหญ่มากๆกับทีมชั้นนำของโลกแบบนี้อยากให้ทุกคนมีความสุขไม่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้นเลยอยากให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมวอลเลย์บอลมากกว่าไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกสิ้นหวังเพราะเราก็อยากทำให้แฟนๆมีความสุขเหมือนกันก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปด้วยพวกเราจะทำเพื่อแฟนๆให้ได้มากที่สุดและจะพัฒนาทีมนี่อันนี้เป็นชัชชุออนตบมันมากจริงนะก็นิดเดียวที่เราพลาดไปว่าเป็นประสบการณ์ผมเชื่อว่าน้องๆชุดนี้น่าจะเก่งขึ้นแน่นอนในอนาคตนะครับเดี๋ยวนัดต่อไปเราจะเจอกับโครเอเชียในวันที่ 18 มิถุนายนเวลาเที่ยงคืนนะครับช่อง 7 ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมรอดูได้เลยเมื่อเช้าตื่นมาดูมันมากจริงๆเสียดายเซตสุดท้ายอ่ะโอ้ได้ match point ตั้งเยอะแต่เราทำไม่ได้จบไม่ลงสุดท้ายเราต้องยอมรับความพ่ายแพ้ไปนะครับก็รอดูแล้วกันนัดต่อไปจะเป็นยังไงสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยก็ถือว่าดูพวกเขาทีไรเล่นเนี่ย มันรู้สึกสนุกมากนะเราสู้กับระดับโลกได้มันจริงๆอ่ะอันนี้ผมยอมรับเลยนะครับไม่ว่าคู่ต่อสู้จะตัวสูงแค่ไหนแต่เราก็มีวิธีการเล่นที่เราสู้เขาได้อันนี้ในมุมมองของผมนะจากนั้นนะครับขยับไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบช้างศึกของเราเนี่ยเกมล่าสุดบุกไปเสมอไต้หวันด้วยสกอร์2-2แบบน่าเสียดายจริงๆแล้วก็น่าผิดหวังในเรื่องของรูปแบบและวิธีการเล่นที่โอ้โหมาโน่ โพลกิ้งโดนวิจารณ์หนักมากว่า ทำทีมชาติไทยมาก็นานพอสมควรและแต่แท็กติกและวิธีการเล่นยังไม่ชัดเจนดูเหมือนว่าจะเน้น individual ของนักฟุตบอลเป็นซะส่วนใหญ่เลยก็ทำให้คู่ต่อสู้จับทางได้ง่ายนะครับล่าสุดเนี่ยทัพช้างศึกของเราเดินทางไปถึงฮ่องกงเพื่อเตรียมความพร้อมจะลงเล่นอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นัดต่อไปนะครับในวันที่ 19 มิถุนายนเวลา 1 ทุ่มตรงนะถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีแต่ล่าสุดเนี่ยมันมีบทสัมภาษณ์ของโค้ชของไต้หวันนะครับอย่างแกลลี่ไวท์ซึ่งเป็นโค้ชไต้หวันเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยจุดแข็งจุดอ่อนของทีมชาติไทยได้อย่างน่าสนใจ เขาว่าจุดแข็งของทีมชาติไทยเนี่ยคือเป็นนักเตะที่มีเทคนิคที่ดีมากและมีนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งในเอเชียอย่างชนาธิปสงกระสินมันทำให้เกิดความอันตรายต่อคู่แข่งอย่างมากอันนี้คือจุดแข็งก็อย่างที่เราเห็นว่าจริงๆนักฟุตบอลไทยของเราเนี่ยเรื่องของทักษะความสามารถไม่เป็นสองรองใครหรอกดูความสามารถของพี่เจชนาธิปนี่ขนาดเขายังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่เขาสามารถสร้างสรรค์จังหวะอันตรายได้ตลอดดูมิเคลสันนี่ลากไป2พี่มุ้ยยังคงความเก๋า แล้วก็หลายๆคนยังมี มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดี แต่เขาบอกเลยจุดอ่อนของทีมชาติไทย รู้เลยว่าไทยจะทำอะไร แล้วแผนต่อไปมันคืออะไร เช่นจะขึ้นเกมบุกทางไหน ก็พูดง่ายๆว่าจุดอ่อนของเราคือแท็กติกและระบบการเล่นที่คู่ต่อสู้จับทางได้ง่าย คู่ต่อสู้เป็นคนพูดเอง เพราะฉะนั้นไอ้จุดนี้เนี่ยคนที่ต้องไปปรับคือมาโน่โพกิ้งครับ มาโน่โพกิ้งต้องไปหาวิธีแล้วก็สร้างระบบให้กับทีมชาติไทยให้ดีกว่านี้ ฟุตบอลสมัยนี้จะพึ่งแต่ individual นักเตะ ไม่ได้แล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกเขามีวิธีการสู้ มีวิธีการรับมือ หวังว่าในเกมเสมอไต้หวันมาโน่จะกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาด และทำให้ทีมชาติไทยมีผลงานที่ดีขึ้น ถ้ายังไม่ดีอีกก็ต้องยอมรับว่ามาโน่โพกิ้งกับทีมชาติไทย อาจจะต้องถึงเวลา say goodbye เหมือนกัน เพราะว่าผลงานในช่วงหลังถ้าไม่นับในอาเซียนเนี่ย เจอทีมนอกอาเซียนไม่ดีจริงๆ และหลังจากนี้เราจะเจอทีมนอกอาเซียนเป็นหลัก ถ้าเกิดเราเล่นได้ประมาณนี้ผมว่าโอกาสจะลุ้นหลายๆรายการยากทั้งเอเชียนคัพแล้วก็บอลโลกรอบคัดเลือก รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอะยังมีอีกหนึ่งนัดให้ติดตาม ก็รอรับชมกันได้ย้ำอีกครั้งนะครับ ไทยเจอฮ่องกง ในวันที่ 19 มิถุนายนเวลา 1 ทุ่มตรง อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยก็ฝากคุณผู้ชม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ